สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ อยู่กันกับ part ที่ สอง ของ ยี่สิบ คนดังที่เกือบจะได้รับบทบาทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน MCU ครับ ไปต่อกันเลยครับว่าใน part ที่ สอง นี้จะมีใครกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นแม้ว่าจะผิดหวังในครั้งแรก แต่ก็ได้ดีลได้งานอยู่ใน MCU ด้วยก็เยอะเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับ ฝากขายของไว้ตรงนี้สักนิดนะครับผม ฉลองครบรอบ สี่ ปี Future Skill แหล่งรวมคอร์สเรียนออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เฉพาะเดือนมีนาคมนี้ โปรโมชั่นพิเศษ สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ลดทันที หนึ่งร้อย บาทจากโค้ดส่วนลดของ Joonner My ที่ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ ต่อที่ สอง ครับ รับ gift voucher สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ตลอดระยะเวลาเดือนมีนาคม ที่สำคัญคอร์สรายปีทีเด็ดเลยครับสำหรับเหมา หนึ่ง ปี ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้โค้ดเดิมในช่องคอมเมนต์ และสำหรับ สอง ปี โค้ดเหมาเหมาเขาลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่พอ แถมฟรีไปอีก สี่ เดือน โค้ดนี้อยู่ในช่องคอมเมนต์เช่นกันครับ กดลิงก์นั้นไปดูได้เลยลดโหดจริงๆ รีบเลยนะครับ โปรโมชั่นเหมารายปีจัดวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้เท่านั้น คนที่ สิบเอ็ด ครับผม Timothee Chalamet คนนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เทียบคู่มาพร้อมกับทอมฮอลแลนด์เลยครับ หากทิโมธีได้เป็นสไปเดอร์แมน ทอมฮอลแลนด์อาจจะต้องออกจากวงการแสดงไปแล้วครับ ในช่วงสุดท้ายของการออดิชั่นที่เหลือเพียงแค่ไม่กี่คน ทิโมธีกลับพลาดท่าในความตื่นเต้นของเขา โดยเขาเคยให้สัมภาษณ์กับทางฮอลลีวูดรีพอร์เตอร์และที่อื่นๆไว้มากมาย เขาบอกว่านึกย้อนไปทีไรก็ยังเสียใจทุกครั้ง เพราะในการออดิชั่นครั้งนั้น เขาอ่านบทไปถึง สอง รอบ แต่พอเอาเข้าจริงๆ เขากลับเหงื่อออกโดยความตื่นตระหนก การออดิชั่นรอบสุดท้ายในการเป็นสไปเดอร์แมนของเขานั้นโชคไม่ดี ทำให้ในที่สุดบทนี้ตกไปอยู่ในมือของทอม เขาเสียดายมันมากที่พลาดในตอนสุดท้าย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทิโมธีก็ยังคงมีผลงานเรื่อยมา และที่น่าจะสร้างชื่อให้กับเขาได้ในอนาคต ก็คงไม่พ้นภาพยนตร์เรื่องดูน ที่แสดงประกบคู่กับเซนดายาแฟนสาวของสไปเดอร์แมนทอมฮอลแลนด์ทั้งในจอและนอกจอนั่นเองครับ คนที่ สิบสอง ครับผม Wesley Snipes อีกหนึ่งดาราดังที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในยุค เก้าสิบ มาจนถึงยุค สองพัน ซึ่งการเป็น Black Panther ของเวสลีย์เอง เขาไม่ได้เข้ามาออดิชั่นแข่งกับ Chadwick Boseman แต่อย่างใดนะครับ แต่ทว่าเขาเกือบได้รับบทนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภาพยนตร์เรื่อง Black Panther เคยจะเกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้น Wesley Snipes ถูกเสนอให้เข้ามารับบทนี้เป็น Black Panther ที่อยู่ในภาพยนตร์ชื่อเดียวกัน แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมาเวลไม่ได้ปัวปังเหมือนทุกวันนี้ พวกเขากำลังจะล้มละลาย จากภาพยนตร์ที่น่าอับอายอย่าง Howard the Duck ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ The Punisher ที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทำให้โปรเจกต์ Black Panther เลยถูกพับไปในตอนนั้น รวมไปถึงความไม่พร้อมของเทคโนโลยีที่ใน comic ได้บรรยายเมืองวากันดาเอาไว้ ว่าเป็นเมืองเทคโนโลยีที่ล้ำเอามากๆ ถึงแม้ว่า Wesley Snipes จะไม่ได้รับบทเป็น Black Panther แต่เขาก็ได้เล่นเป็นตัวละครมาเวลอย่างเบลดในที่สุด เป็นนักล่าแวมไพร์ในภาพยนตร์ชื่อเดียวกันถึง สาม ภาคเลยนั่นเองครับ คนที่ สิบสาม ครับผม Jessica Chastain ในบท The Wasp อีกหนึ่งนักแสดงครับที่ในสายตาผมมองว่าเฮ้ยโหงวเฮ้งของเธอคนนี้เหมาะสมมากๆกับทั้งสองบทที่เธอปฏิเสธไปครับ เพราะมีรายงานว่า Jessica Chastain ได้รับการขอร้องให้มารับบทเป็นโฮปแวนไดใน Ant-Man ปี สองพั พันสิบห้า แต่เธอดันปฏิเสธไปครับ เพราะว่าเธอต้องการเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งใน Ant-Man ภาคแรกบทของโฮปนั้นไม่ได้ใกล้ฮีโร่แม้แต่นิด เธอเป็นนักธุรกิจที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยฮีโร่ในตอนนั้นมันเลยไม่ตอบโจทย์เธอครับที่จะเล่นบทนี้ แม้ว่าเธอจะรู้อยู่บ้างเล็กน้อย ว่าหลังจากรับบทนี้ไปแล้ว บทของเธอนั้นจะมีโอกาสได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ ใน Ant-Man ภาคต่อไป ซึ่งเธอก็ปฏิเสธมันอยู่ดีครับ เช่นเดียวกับอีกบทบาทหนึ่งในปีถัดมาครับ ที่เธอเองก็ถูกทาบทามให้มารับบทเป็นนางเอกของ Doctor Strange คุณหมอคริสตินพาลเมอร์นั่นเองครับ แน่นอนว่าเธอปฏิเสธไปด้วยเหตุผลเดียวกัน บทที่เธอได้รับนั้นมันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แม้ว่าจะอยู่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่เองก็ตาม สิบสี่ ครับผม ทอมฮิดเดิลตัน ในบท Thor God of Thunder ชายผู้ที่ทำให้เทพแห่งความเจ้าเล่ห์อย่างโลกิได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ แต่หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วว่า ในการที่ทอมเข้ามาออดิชั่นเข้า MCU คือเขาเข้ามา cast เพื่อรับบททอเทพเจ้าสายฟ้า พี่ชายของโลกิต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นได้ถือค้อนและลองใช้มันด้วย แต่ทว่าในท้ายที่สุดครับ บทนี้ก็ตกไปอยู่ในมือของคริสแฮมเวิร์ธซึ่งทางทีมออดิชั่นอย่างซาร่าฟิน ที่ยังคงเห็นฝีมือและชื่นชอบในตัวของทอมฮิดเดลตัน พวกเขาเสียดายมันอยู่ไม่น้อยครับ จนในภายหลังก็ได้เรียกตัวของทอมกลับมาอีกครั้ง เพื่อที่จะรับบทเป็นโลกิ God of Mischief น้องชายของ God of Thunder อย่างทอที่เขาเคยมาออดิชั่นนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการคัดเลือกนักแสดงที่สุดครั้งหนึ่งของมาเวลจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เพราะว่าตัวของทอและตัวของโลกิเอง ก็ต่างเติบโตมีเรื่องราวเป็นของตัวเองมากมายใน MCU อยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย คนที่ สิบห้า ครับผม Chadwick Boseman ในบท Drax เป็นครั้งแรกครับ ในการเข้ามาออดิชั่นของ Chadwick Boseman กับทาง Marvel Studio ซึ่งในตอนนั้นเขาเข้ามาออดิชั่นในบทของ Drax หนึ่งในสมาชิกทีมผู้พิทักษ์ Guardian of the Galaxy โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับทาง The Tonight Show ว่าการมาออดิชั่นของเขา เขาไม่รู้เลยว่าจะต้องรับบทเป็นใครหรืออะไร แต่หน้าที่ของนักแสดงทุกคนคือการเข้ามาออดิชั่น ซึ่งแชดวิกเป็นหนึ่งในนั้น แน่นอนครับว่าเขาไม่ได้รับบทนี้ในการเข้ามาออดิชั่นรอบแรกกับทางมาเวลทว่าในครั้งที่สองของเขาครับ เขาก็ได้รับบทใหญ่บทดังที่ปังมาก ซึ่งนั่นก็คือบทของทีชาร่าหรือ Black Panther บทบาทที่แชดวิกโบสแมนทิ้งเอาไว้ก่อนที่เขาจะจากไป สร้างเป็นตำนานไว้ให้กับแฟนๆ MCU ทุกคนนั่นเองครับ คนที่ สิบหก ครับผม Sebastian Stan ในบทของกัปตันอเมริกา บทกัปตันอเมริกาต้องบอกเลยว่ามีรายชื่อนักแสดงเบอร์น้อยใหญ่มากมายครับ ที่ต่างกรูกันเข้ามาออดิชั่นคงจะเป็นเพราะชื่อชั้นของคาแรคเตอร์นี้ หนึ่งในนั้นคือ Sebastian Stan ที่ได้เข้ามาออดิชั่นบทนี้เช่นกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้บทนี้ไป เหมือนกับคนอื่นๆมากมาย แต่ด้วยความโชคดีของเขาทำให้เขาได้รับบทรองถัดมาเป็นเพื่อนสนิทของกัปตันอเมริกา บักกี้บาร์หรือวิเทอร์โซเจอร์นั่นเอง ที่ต้องบอกเลยว่าบทบาทตอนนี้โดดเด่นไม่แพ้บทของกัปตันอเมริกาเลยล่ะครับ คนที่ สิบเจ็ด ครับผมแซมล็อกเวลในบทไอรอนแมนคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่อยู่ใน list รายชื่อช่วงการหาตัวนักแสดงมารับบทเป็นโทนี่สตาร์กแต่รายชื่อของเขาก็อยู่ในช่วงสั้นๆเท่านั้น ทว่าในการออดิชั่นเขาก็ได้สร้างความประทับใจเอาไว้มากมาย จนโปรเจกต์ Iron Man ภาคที่ สอง เริ่มขึ้น แซมล็อกเวลเลยถูกเรียกตัวอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธครับ ที่จะมารับบทในภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยการเป็นตัวร้ายให้กับ Iron Man ภาคที่ สอง ตัวละครจัสตินแฮมเมอร์นั่นเอง แน่นอนครับว่าเราอาจจะได้เห็นเขากลับมาอีกครั้งก็ได้ในเฟส ห้า ของ MCU ซึ่งเรื่องที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คงจะเป็น Thunderbolt ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการผลิตนั่นเองครับ สิบแปด ครับผมคริสแพทในบทกัปตันอเมริกา บอกเลยครับบทนี้คน cast เยอะมาก ข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยในช่วง Disney Plus กำลังเปิดตัวครับซาร่าฟิน Casting Director สุดยอดอาวุธของ Marvel Studio ได้เผยว่าเจมส์กันใจกว้างมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้เขายืนกรานว่าคริสแพทควรจะได้เป็นกัปตันอเมริกา แต่ซาร่าซึ่งเป็นคน cast บอกว่าคริสแพทไม่อยากเล่นบทนี้ และปฏิเสธที่จะออดิชั่น ซึ่งในตอนนั้นพี่แกคงยังจะอินอยู่กับหนังอินดี้อย่าง Parks and Recreation แต่ก็จนแล้วจนรอดครับ การออดิชั่นบทสตีฟโรเจอร์ในตอนนั้น ก็ได้นำเขาเข้าสู่การเดินทางใน MCU ในบทของ Star-Lord ในที่สุดนั่นเองครับ สิบเก้า ครับผม คาเรนกิแลนในบทชารอนคาร์เตอร์ ก่อนที่คาเรนจะได้บทเนบูราในช่วงแรกของการเข้ามาออดิชั่นของเธอนั้น เธอมาเพื่อที่จะรับบทเป็น Agent Thirteen หรือชารอนคาร์เตอร์ที่จะปรากฏตัวในกัปตันอเมริกาภาคที่ สอง ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันที่ภาพยนตร์เรื่องการเดียนภาคแรกกำลังจะเข้าฉายเอาจริงเธอก็เหมาะนะครับ กับบทของชารอนคาร์เตอร์ แต่ในตอนนั้นเอมิลี่แวนแคมเป็นคนได้บทนี้ไปทำให้คาเรนถูกเสนอบทบาทใหม่ที่ตัวของเธอนั้น อาจจะยังไม่เคยลองเล่นมาก่อน มันเป็นบทที่มีความร้ายอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ด้วย ตัวละครเนบูล่านั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสครั้งนั้นที่เธอคว้าเอาไว้ มันดีเอามากๆ เพราะในตอนนี้ตัวละครเนบูล่าน่าจะมีบทบาทมากกว่าชารอนคาร์เตอร์มากพอสมควรแล้วล่ะครับ ยี่สิบ ครับผม มาร์ค ลัฟฟาโล ในบทฮักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการ casting แบบไม่ cast ที่ประสบความสำเร็จที่สุดครั้งหนึ่งของ MCU ครับ หลายคนคงงงว่ามาร์ค ลัฟฟาโลก็เป็นฮักอยู่แล้วนี่ แต่แน่นอนครับว่าตอนหนังเดี่ยวนั้นไม่ใช่ เหตุผลการสลับเปลี่ยนตัวนักแสดงของเรื่องนี้แวะเวียนไปดูกันได้ที่ลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้ครับ ผมได้ทำไว้โดยละเอียดแล้ว แต่การ recast แบบไม่ cast ครั้งนี้ เป็นเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีมาร์ค ลัฟฟาโลเป็นตัวเลือกเดิมอยู่แล้วครับ ที่จะรับบทเป็นบรูซแบนเนอร์หรือฮักในภาพยนตร์เรื่อง The Incredible Hulk แต่โดยความที่ในตอนนั้นทางสตูดิโอต้องการพลังดาราของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่มีมากกว่าทำให้มาร์ค ลัฟฟาโลไม่ได้รับบทนี้ในตอนแรก ซึ่งหลังจากที่หนังเดี่ยวเข้าฉายครับ ก็มีเรื่องฉาวต่างๆ นานามากมาย เกี่ยวกับพระเอกของเรื่องนี้ทำให้ต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงไปในภายหลัง นั่นทำให้พวกเขาต้องเรียกตัวของมาร์ค ลัฟฟาโลกลับมาทันที โดยที่ไม่ต้องออดิชั่นใหม่ เพื่อที่จะรับบทเป็นฮักปรากฏตัวอยู่ใน The Avengers ภาคแรก ในปี สองพันสิบสอง นั่นเองครับ แถมอีกคนหนึ่งครับผมคนสุดท้าย ซึ่งเป็นน้องเล็กคนล่าสุดที่เพิ่งเดบิวต์เข้ามาใน MCU แต่ก่อนหน้านี้เธอเคยมาออดิชั่นแล้วในบทของเจ้าหญิงชูลีโดมินิกโทนนั่นเองครับในตอนนั้นครับโดมินิกโทนได้เข้ามาออดิชั่นในบทของชูลีพร้อมกับสร้างความประทับใจให้กับผู้บริหารของมาเวลมากแถมเธอยังได้ออดิชั่นยืนคู่กับ Chadwick Boseman ผู้ที่ได้กลายเป็น Black Panther อีกด้วยแม้ว่าในท้ายที่สุดบทน้องสาวของ Black Panther จะตกไปอยู่กับเลทิเทียไรท์ทว่าความ miracle ของโดมินิกที่ได้สร้างเอาไว้ทำให้ทางสตูดิโอต้องเรียกเธอกลับมาอีกครั้งครับเพื่อรับบทเป็นเด็กอัจฉริยะอีกคนสาวน้อยรีรีวิลเลียมผู้สืบทอดตำนานเกราะเหล็กไอออนแมนไอออนฮาร์ตนั่นเองที่เปิดตัวแล้วใน Black Panther ภาคที่สองก่อนที่เธอจะลงไปสู่จอเล็กกับเรื่องราวของตัวเองในซีรีส์ Iron Heart นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ part ที่สองของคนดังที่เกือบจะได้เข้ามาเป็นตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ใน MCU ต้องบอกเลยว่าใน part ที่สองนี้แม้ว่าพวกเขาที่มาในตอนแรกแล้วไม่สมหวังแต่ภายหลังก็ต่างสมหวังและประสบความสำเร็จในบทบาทของตัวเองมากมายหลายคนครับจริงๆมีเยอะกว่านี้ครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยเสริมเพิ่มเติมกันไว้ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ